ครับกราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนอันนี้ก็คืออาจารย์สมหวังปู่แปดศอกคือสมหวังพารวยนะครับเด้อพี่น้อง เอา อ่าวันที่สองที่หวยออกกะผ่านมาแล้วนะครับพี่น้อง กะอาจารย์ก็ได้ปล่อยไปเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเต็มเต็มกับคงที่โชคดีกัน นะครับสุขุสุคนเนาะครับอาจารย์ขอเป็นสะพานบุญ ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคน มื้อนี้อาจารย์ก็มาอยู่สถานที่ อ่า อำเภอ บ่อทองคำนะครับจังหวัดชลบุรีนะครับเด้อ
อำพนม
อาจารย์สมหวังได้มาอยู่สถานที่วัดอัมพนมวรารามครับพ่อพี่น้อง อยู่บ่อทองครับพ่อพี่น้อง นะครับลูกศิษย์ลูกหาอยู่เขตนี้ผู้โชคดีกะ สิเข้ามาหาอาจารย์ก็ได้เด้อครับเด้ออาจารย์มาภาวนาได้หนึ่งคืนแล้ว ครับพ่อพี่น้อง ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนครับ อ่าอันนี้ก็ อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกครับมื้อนี้ก็ถือว่า อ่าเป็นบุญเป็นกุศลที่อาจารย์ได้เข้ามานครนายกนะครับมาปีใหม่ มาขึ้น บ้านใหม่ให้ลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์ก็ได้จับรางวัล อ่าโบนัสของลูกศิษย์ได้ที่หนึ่ง อาจารย์ก็ได้มาอาจารย์ก็ได้แวะเข้ามา เมืองชลบุรี แล้วก็อำเภอบ่อทองเด้อพ่อพี่น้อง เอาเป็นจังไดพ่อพี่น้อง เออพวกที่โชคดีกันเนาะศูนย์เก้าเก้าศูนย์เฮา อ่าหลายหน้าหลายตา นะครับ พวกที่โชคดีกันเนาะพ่อพี่น้อง จะยกขึ้นก็ได้ ครับพ่อพี่น้อง ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ครับเอา ที่อาจารย์ได้ปล่อยให้พ่อพี่น้องไป นะครับ อาจารย์ก็ได้เด่นตัวนี้เนาะครับพ่อพี่น้องงวดที่แล้วอ่า วันที่สองมกราคมสองห้า หกแปดก็คงที่โชคดีกันอาจารย์ก็ได้ปล่อยไป อ่าอ่าเก้า หนึ่งเก้าศูนย์อาจารย์ก็มาเน้น เก้าศูนย์ให้กับพ่อพี่น้อง ก็คงที่โชคดีกัน นะครับ อาอาจารย์ก็ถือว่าขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคน อาจารย์ก็ฝันดีครับโค้งสุดท้ายอาจารย์ฝันเห็นพ่ออาจารย์ เอาเข่ามาให้อาจารย์ ครับอาจารย์ก็ว่ามั่นใจว่าจังได้หวยกับเขาแล้วที่อาจารย์ได้ปล่อยไป ครับนี่แหละโค้งสุดท้ายอาจารย์ก็ เน้นในเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับพ่อพี่น้องก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเอางวดนี้เด้อพ่อพี่น้องงวดนี้เป็นวันที่สิบหก อ่า มกราคมสองห้าหกแปดครับพ่อพี่น้อง อาจารย์ก็ฝันเมื่อคืนเมื่อคืนอาจารย์ฝัน อาจารย์ฝัน ฝันเห็นดวง ลูกแก้วลอยมาหาอาจารย์ลอยมาเลยพ่อแม่พี่น้อง อาจารย์จับปืนยิงดวงลูกแก้วคือดวงไข่นั่นแหละพ่อพี่น้อง คือจังไข่นี่แหละ อาจารย์ก็เอาปืนยิงขึ้นเลย ครับ วันนี้อาจารย์ก็ตีไว้นะครับตีไว้เป็นในเลขนิมิตอาจารย์นะครับต่องวดคือล่างหัวเลขนะครับ เพราะงวดที่แล้วอาจารย์ก็ฝันว่าพอลงไปเมี่ยงบาดาลพอตายแล้วอาจารย์ก็ได้มาตี เก้าศูนย์ศูนย์เก้ามันก็เข่าเนาะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นบุญเพราะตอนนี้อาจารย์สมหวังนี่กำลังสร้างวัด ป่าเล่ไร่ บ้านหนองแปนตำบลหมุงแก้วอำเภอโนนสาดจังหวัดอุดรธานีเฮาอยู่แล้วก็อาจารย์ก็ไปสร้างตำหนักให้กับปู่แปดศอกเพราะว่าลูกศิษย์อาจารย์ถูกสิบสองล้าน ก็ได้มาเฮ็ดตำหนักให้กับอาจารย์ เฮ็ดตำหนักให้กับปู่แปดศอกครับพี่น้อง นี่แหละครับพออาจารย์ปล่อย งวดต่อมากันเพิ่นก็ให้สิบสองล้านก็ออก ก็ออกสองหนึ่งครับอาจารย์ก็ปล่อยไปอีกแปด อ่าเก้าสามอาจารย์ก็บอกว่าเลขเก้ากับเลขหกกับตัวเดียวกันก็ถือกันครับอาจารย์ก็ภูมิใจดีใจ งวดวันที่สิบหกมกราคมสองห้า อ่าหกแปดเฮาจังได้ก็ต้องต้องงวดมาแล้วครับพ่อพี่น้อง อ่าลองไปวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิ่งครับพ่อพี่น้องเพราะว่าอาจารย์นี่ฝันว่าอาจารย์ อ่า ในความฝันในนิมิตของอาจารย์ก็คือลูกแก้วลอยมาหาปูอาจารย์เอาปืน ยิงลูกแก้วครับคือดวงไข่นี่ครับลูกแก้วลอยมา ที่อาจารย์ได้ตีไว้เด้อพ่อพี่น้องนี่คือ เลขมงคล อ่า งวดวันที่สิบหกมกราคมเฮา อาจารย์ตีไว้แปดศูนย์หกศูนย์ครับพี่น้องก็ คันเป็นปืนจุดสามแปดอาจารย์ก็ตีไว้แปด สามหกครับพี่น้อง นะครับปืนหนึ่งบอกก็ตีไว้อีกก็คือสองแปด หนึ่งนะครับ สองแปดหนึ่งครับพี่น้อง นะครับอันนี้ก็คือห้าเก้า นะครับก็เลขก็บ่หลายโตครับพี่น้องงวดที่แล้วก็บ่หลายโต นะครับอาจารย์ก็สิได้เสี่ยงเบิ่งอีกเทื่อนึง นะครับลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อพี่น้องนี่เป็นแนวทางเพราะอาจารย์มานอนอยู่วัด บ่อทองนี่นะครับอ่าอยู่อำเภอนี่ อาจารย์มาถึงเมื่อคืนนี่หวยออกอาจารย์มาปุ๊บครับมาฮอด ฮอดวัดปุ๊บได้ยินแต่ว่าศูนย์เก้าอาจารย์ก็ดีใจภูมิใจเพราะอาจารย์ดีใจภูมิใจเพราะหยังเพราะว่าอาจารย์ถือว่า เลขมงคลหวยอาจารย์เข้า ลูกศิษย์ลูกหาคงสิถือกันหลาย นี่ก็คือ อาจารย์ภูมิใจแต่อาจารย์สมหวังนี่ซื้อหวยบ่ได้ครับเทวดาเพิ่นบ่ให้ซื้อให้เป็นสะพานบุญและก็ให้เฮ็ดบุญ มื้อนี้อาจารย์ก็ สิได้ ทำบุญลงทาน อยู่ที่วัด นี่แหละครับ วัดที่อาจารย์อยู่เลยวัด วัดยังก่อนหลวงตา
อัมพนม
วัดอัมพนม
วราราม
วรารามนะวัดอัมพนมวราราม ตำบลบ่อทองครับพ่อพี่น้องบ่อทอง เอาพ่อพี่น้องจังได้กะ ฝากพ่อพี่น้องลองไปวิเคราะห์พิจารณาญาติมึงนะครับเด้อนี่เป็นแนวทาง ก็อยากให้ทุกคนโชคดีปีใหม่ อ่าก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลน่องทองไหลมา นอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนหลับหลับตื่นตื่นได้ทั้งแสนทั้งล้านอาจารย์สมหวังพูดไปผิดตกก็ขออภัยผิดใจก็ขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อ หาสาธุโชคดีรวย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  ครับนี่เป็นศาลาหลังเก่าตั้งแต่เพิ่นตั้งวัดเด้อพ่อพี่น้องนะครับนี่คืออาจารย์นี่นอนอยู่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้พ่อพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเนาะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่เก่าแก่เป็นวัดเก่าแก่นะครับพ่อพี่น้องอาจารย์ได้มาก็มาตามปู่แปดศอกเพิ่นได้มาเด้อพ่อพี่น้องครับในนิมิตของอาจารย์ก็คือต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แหละครับ ดวง ลูกแก้วเพิ่นลอยมาครับพ่อพี่น้องอาจารย์ก็ได้เอาปืนยิงขึ้นไปคือจัง ดวงไข่นี่แหละพ่อพี่น้อง เอาพ่อพี่น้องตามอาจารย์มานะครับตรงนี้ก็เป็นธาตุนะครับอ่า เป็นธาตุที่เพิ่น นะครับ อ่าอยู่สถานที่ตรงนี้เอาเฮาสิมาเอาโชคเอาลาภอยู่นี่ละงวดวันที่สิบหกพ่อพี่น้อง ครับ นี่แหละตรงอาจารย์สิภาวนาเด้อพ่อพี่น้องอาจารย์ที่ภาวนาในนี้ ในคืนนี้ครับ ตรงนี้เป็นหม่องภาวนา พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์อาจารย์ก็สิ นั่งภาวนาอยู่ตรงนี้ครับพ่อพี่น้อง ครับอาจารย์ที่ภาวนาอยู่ตรงนี้ อ่าจังใดเฮาก็ต้องโชคดี ต่องวดเนาะครับพ่อพี่น้องนี่คือสถานที่ที่อาจารย์ ได้มา อยู่ครับพ่อพี่น้อง นะครับได้มาอยู่ ฝากบุญฝากกุศลกับพ่อพี่น้องต่องวดเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องในนิมิต ในความฝันของอาจารย์นี่เป็นเบอร์โทรอาจารย์สมหวังมีหยังก็โทรหาได้ครับงวดวันที่สิบหกมกราคมสองห้า หกแปดครับพี่น้อง อาจารย์สมหวังปู่แปดศอกเพจอาจารย์ก็คือสมหวังพารวยครับพี่น้องสมหวังพารวย ฝากบุญฝากกุศลกับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนยังใดก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศล ที่อาจารย์ได้มาสถานที่ตรงนี้ ครับ ได้มาเอาโชคเอาลาภให้กับพี่น้อง สุขุสุคนทั่วโลกกันนะครับพี่น้อง อย่าลืมฝากเพจอาจารย์สมหวังไว้นะครับสมหวังพารวยครับกดเข้าไปใน YouTube ได้ครับ นะครับอ่า ก็ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเนาะพี่น้องนี่คือสถานที่ที่อาจารย์สิได้ภาวนาในคืนนี้นะครับอ่าขอโชคขอลาภเอาตัวดีๆกับภูมิเจ้าที่ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ญาติธรรมสุขุสุคนเด้อพี่น้อง อาจังได้อาจารย์สมหวังค่ะเอาไว้เพียงแค่นี้ อ่างวดหน้าก็เจอกันไหมก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญปิดตกขออภัยปิดใจขอให้เป็นมหาเศรษฐีคนใหม่สาธุโชคดีรวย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 